สวัสดีครับ มื้อนี้บอกท่องการเกษตรสิแบ่งปันความรู้พี่น้องเนาะเพราะว่าคันสตาร์ทรถแล้วนี่คือสิเว้ากันบ่รู้เรื่องดอกก็เอาเป็นว่ารถยกคันนี้นี่มันหมุนข้อได้มันยกได้เฮ็ดแบบใดพี่น้องเอาไปตัวนี้แบ่งให้ใส่ สิพาไปเบิ่งเคล็ดลับครับเพราะว่า สตาร์ทรถแล้วสิเว้าต่อบ่ได้มันบ่ได้ยิน เนาะเดี๋ยวจังเบิ่ง ตัวนี้ต้องหมุนข้อเนาะ เดี๋ยวเอายกขึ้นมา พี่น้องเห็นป่ะ ถ้าสมมติว่ามันสุด มันก็มาต่อได้ เห็นป่ะครับ ไปถ่ายภาพรวม เงาไปถ่ายภาพรวม เป็นไงครับ นี่มองนี่ล่ะเพราะใครได้บอกพี่น้องเขาเจีย นี่มอเตอร์นี่ตัวโต เอาไปไปถ่ายไปเลย ถ่ายภาพรวมเลยพี่น้องไปเลย ฝากกันด้วยครับ บักทองการเกษตรช่องยูทูบครับ คันมีประโยชน์เข้าไปกดแตะแตะให้แหน่พี่น้อง ห้าร่ำห้ารวยคือเพิ่น โอเคครับ สวัสดีครับ